เบิร์นตอนเที่ยง
เอิน
ไผสิเข้ามาคอมเมนต์เป็นคนแรกพี่น้องบ่เตียงทองมีหยังสิแจก
นี่แล้วนี่โดนเลยเขามีเขามีเขามีของให้ถือว่าของดีมีหน่อย
งาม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 
โอ้
ปาตัวรูปนี้
งามบ่
รูปนี้ตั้งแต่สมัย
มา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 พี่น้องมามามาเข้ามาเข้ามา
งามบ่งามบ่งามบ่
คักแท้นี่
เข้ามาคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่อ่าสิเปิดเพลงใหม่ของบ่เตียงทองพี่น้องเนาะ
มื่นบ่
เบิร์นตอนเที่ยง
เอิน
ไผสิเข้ามาคอมเมนต์เป็นคนแรกพี่น้องบ่เตียงทองมีหยังสิแจก
นี่แล้วนี่โดนเลยเขามีเขามีเขามีของให้ถือว่าของดีมีหน่อย
งาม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 
โอ้
เอาจะสั้นก็ตาลายได้ที่ตาลาย
โดยเนาะอ่าคนหล่อๆมาสั่นหายเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
จึ้งจึ้ง
เฮียคู่โคบเลย
ตกหล่น
คู่โคบเลยอ่า
เอา
งาม
ตกหล่นได้น่ะเนาะ
เดี๋ยวขอแจ้ง เอฟ ซี ก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
พอดีบื้อนี่บ่เตียงสิปล่อยเพลงใหม่เนาะบ่เตียงห้องคนเดียวเพิ่งไปถ่าย เอ็ม วี แล้ว
โดย
พากันตัดก็น้องเมฆตาตูบตาโปตาดำตาค่ำตาเขียวอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าสามมื้อสี่คืนพี่น้องเอ้ย
เอา คอยว่ามันบ่รอดแต่เขียวมันจะซ้ำแล้วอ่า ยังตกท่ายด้วยเขียวอยู่
ลูกเนาะ
เออ
โดยตั้งใจเนาะตั้งใจ
ลาย
อ่าบัดนี้ตั้งมุกตั้งใจทุ่มเทสุดๆพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเมฆก็ซ้ำในไปหลายเติบ
โดย โดย
ว่าผู้สาว ฉุกลงตกกระเทนะ
อ๋อกินมังโม่
อาโดย
โอ้เห็นแล้วกรอบกรอบอยู่ที่
บัดนี้ พี่น้องเอ้ยเฮาถือว่าของดีมีหน่อย
โดย
โดย
เพราะว่าหน่อยจังได๋บ่เตียงผลิตมาแค่สามสิบตัวนึง
สาม
โดย
ทีมงานยังบ่ได้ได้ได้บางคนบ่ได้ได้
มีมีมี
ปล่อยคนแรกเลย
บ่ยาวก็ยังบ่ได้
อ่า
อ่า
จำกัดได้นี่
นี่อันนี้คือบ่เตียงอยากเอามาฝาก เอฟ ซี โดยเฉพาะคือเอฟ
โดย
ซี ตัวยงเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหยังจังใส่เข้ามาตัวยง
แฟนพันธุ์แท้
เพราะว่าเพราะว่า บ่เตียงสิปล่อยเพลงมื้อนี้ตอนเที่ยง
เวลา
สิบสองโมงสิบสองนาที
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะวันที่สิบสองแล้วก็สิบสองโมงแล้วก็สิบสองนาที
บอกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเนาะ
ถ้าผู้ใด แม่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
โดย
ปืนนี่นะถ้าผู้ใดไปคอมเมนต์ คนแรก ปั๊บบอกว่าเขียนเลขหนึ่งเลยคนแรก
คนที่สอง
จัดส่งให้เลยพี่น้องเลย
โดย
อ่าห้าคน
ห้าคน
ห้าคนทำอิฐ
โดย
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าโต หนึ่งสองสามสี่ห้า
โดย
ห้าตัว
ผู้ใดเข้าไปคอมเมนต์คนแรกปุ๊บคอมเมนต์ที่สองปุ๊บคอมเมนต์ที่สามปุ๊บคอมเมนต์ที่สี่คอมเมนต์ที่ห้าปุ๊บ
ตัวเป็นที่สี่ สี่ห้าได้ห้าตัว
ได้ห้าโต
ห้าตัวนี้เลย
โดย
คอมเมนต์อย่างก็แล้วแต่แต่เขียนอยู่ท้ายว่า ข่อยเป็นคนที่หนึ่ง
เท่าไหร
ที่สอง
ข่อยเป็นคนที่สองที่สาม
ที่สี่ที่ห้า
ที่สี่ห้า
โดย
โอเค
โดย
เอาสมมติว่าว่าเตียงเอามาที่นี่แบบว่าคุยคนคอมเมนต์คือค่อยแบบนี้นะแบบว่าค่อยแบบ
แม่นห้าคน
อ่าคอมเมนต์เลยแต่ว่าค่อยมีคู่จริงๆนะบ่ได้บ่ได้แบบมีแถมมีหยังบ่มันเบิดติ
มันจำกัดได้เบิดละ
โอ้มันจำกัด
การมีแค่ห้าตัว
จำกัด
เอา
ห้าตัว
จำกัด
เอาห้าตัวห้าตัวพี่น้องเนาะอ่านี่นี่
ห้าตัวเท่านั้น อ่าถ้าเพลงฮอตล้านวิวจังสิผลิตมาใหม่ไป
ถ้า โอเคโอเค
โดย
เอาเอาพี่น้องเนาะ
อันนี้เอามาให้เอฟซี
เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เออ
ตัวยงโดยเฉพาะเลย
ได้
อยู่ลาวอยู่ไทยส่งให้ได้เบิดพี่น้องเอ้ยเอา
โดย
ให้ให้เพิ่นแจ้งนำได้บ่
ตามนั้น ฮะ
แบบว่าอ่า คอมเมนต์มา
อ๋อต้องเที่ยวต่างเที่ยวต่างประเทศด้วยใช่เนาะ
ฮะ
ว่า เอฟ ซี อยู่ไสจังซี่นะ
อ๋อต้อง
ประเทศได้เหรอ
ดูใช้
พร้อมพร้อมอยู่บ่
เป็นโดยโดย
ดูใช้ก็ส่งให้แม่นแม่น
โดยโดย
เนาะ
อ๋อส่งได้อยู่เนาะ
ดูดูใช้ก็ส่งให้
อ่า
โดย
ส่งได้
ให้คอมเมนต์
ชั่วราช
ส่งได้
บอกเนาะ
อาณาจักร
โดย
ส่งได้พี่น้องเอ้ย
เฮาเฮาจะได้ฮู้เด้เนาะ
แม่นส่งได้ทั่วประเทศ
คอยวันหนึ่งสองสามนี่ยันอยู่อเมริกาคอยว่าเตียงไง
ฮะ
เออ
บ่ได้มันบ่แน่ได้
หว่าอย่าเว้าได้ลุงเอ้ย
อเมริกาช่วงเพิ่นนอนได้ลุงเอ้ย
ไม่เห็นเลยเนาะ
เอาตอนเที่ยง
แม่
เอาเพิ่นตั้งใจได้เพิ่นตั้งใจได้ตั้งใจแบบ
ตั้งใจบ่นอน
อ๋อเที่ยงเที่ยง
ตาปักตาสั้นจะเลย
โดย
เนาะ
เที่ยงคืน
ตั้งมาเลยตั้งมาเลยคอมเมนต์ปั๊บเลย
วันเอาเที่ยงคืนก่อน
เออ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
คอมเมนต์บอกว่าอยู่ไส
โดย
อ่า
แล้วก็ลงท้ายด้วยคนที่เท่าไหร่
แม่น
โดยอ่า
เนาะ
จะได้
โดย
เอาไปเลย
ฮู้เนาะ
โดย
ส่งให้ได้ทั่วโลกพี่น้องเลย
เสือหนึ่งตัว
โดย
ทั่วโลกเลย
มันยากทำไรก็สิพยายามหาส่งให้
พยายาม
อยู่
อยู่ต่างประเทศก็ได้
อยู่ดาวอังคารก็สิบินขึ้น
บ่ได้บ่ได้ตอนนี้
บ่ได้บ่ไหวเลยเนาะ
โอ้ตัวบ่ฮอดเนาะ
อ่าสิไปจ้างทีมงานนาซาก็บ่
เออ
โดย
ไหวเพิ่นเอาเพลงแนวขึ้นไปให้เนาะ
เนาะ แต่เฉพาะไปเมืองนอกนี่ก็ยังตัวนึงนี่ค่าส่งตัวนึงประมาณเกือบ
เพลงเพลง
ร้อยเดือนนะพี่น้องเอ้ย
แม่นเพลงเพลง
อ๋อโตอ๋อโต
อ้าว อีหลีได้มั้ยยาว
ไหวอยู่บ่
เพลงเลย
เอาบ่ไหวมันก็ต้องไหว
บ่ได้นักบ่
อืม
เนาะเพราะว่า
ส่งได้อยู่บ่
มันเอฟ ซี พันแท้เด้
จังแล้วมันถ้ามันชงบ่ได้ก็จังมากัน
ตามที่ข่อยฮู้มาเด้
บ่ได้
มันเบาเกินไป
เบาเกินไปเพิ่นบ่รับลุงเพิ่นเอาตาม
มันมันต้องหา
สิไปยากไปสั่งเอาดินมาไข่ลังอะใส่ ก็นักขึ้นเลย
เกิด เพิ่นจะเริ่มต้นจะคิดดิ
เอาไปจะเริ่มต้นจะคิดเท่ากับก้าเอาฮะ
บ่ได้ได้ลุง ปรับอีก
ไปอีก
ปรับอย่างอีก
ย่านเอาอันว่า
มาใช้เบาเกินปั๊บ
เนาะ
บ่อันมาเอาหินมาไขลังเข้าไปเด้เพิ่นสิ ดินสกปรกเอาเข้ามาเอาไปต่างประเทศเพิ่นอีกบ่ได้อีกโอ้
โอ้
เปล่า
ย เอาเป็นว่าถ้าอยู่ต่างประเทศก็
โดย
ถ้ามันส่งไปได้
โดย
บ่เตียงที่ส่งให้
หน่อย
โดย
นะบ่ยากเนาะแต่ว่าฮู้ที่แน่ๆลาวไทยนี่ได้แน่นอนอยู่แล้ว
เจ้า
โดย
เนาะ
เนาะอ่า
เราได้ได้
โดย
ไทยนี่ได้สบายสบายพี่น้องเนาะ
เจ้า
ส่ง
ดำรุงถือนี่ก็เป็นสีดำพี่น้องโมเมนต์
อ่าต่างประเทศก็ได้
สีขาวตัวนี้
ดำดำออกกลมๆเนาะบ่เตียงเนาะโมเมนต์ดำปานใดเนาะ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ดำออกกลมๆบอกง่ายว่า
จำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อห้าโตเท่านั้น
โดย
ด้านหลังพี่น้อง
คันว่า
บืน
ด้านหลัง
โดย
ปล่อยได้บ่บืนนี่
ปล่อยแล้วบืนนี่เนาะ
โอครบกำหนดปล่อย
เวลา
กำหนดแล้วสิบสิบ
เนาะพอด
รอเบิ่ง
สอง
ี
วันที่สิบสอง อ่าสิบสองโมงสิบสองนาที
นาที
โดยและพี่น้องเลือกมาพร้อมเด้อว่าพี่น้องอยากได้ตัวใดที่อ่า
แม่นแม่น
เออพร้อมสี
ทางไผ่ถือ ไผ่ถือตัวใดพี่น้อง
สีขาวมีขาวกับดำ
มีขาวกับดำ
มีขาวกับดำ
บลุงเฮิมดำผู้เดียว
เนาะ เอาดำผู้เดียวโอ้ยบางทีว่าบ่ได้ได้ข่อยเป็นจุดเด่นน่ะ
เอา
ญาติข่อยบ่จักเนาะ
เนาะ
อ่า
คือถือทั้งหลังอ่ะนี่
เออ
เอาให้เบิ่งเด้
อ๋
เบิ่ง
ให้เบิ่งทางหลังให้
ให้เบิ่งด้านหลัง
อ
เบิ่งทางหลังด้าน
อ่าเออ
ให้เบิ่ง
หลังนี่
เอา
ด้านหลัง
โดย
เอาที่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมัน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 สิมีอยู่ได้
เจ้า อ่า
โดย
อ่ามันมีทางอันน่ะภาษาลาวภาษาไทยนี่นี่เด้เตียงทองนี่ภาษาไทยถ้าพี่น้องฝั่งไทยจะเอาตัวภาษาไทยให้
โอ้ โดย นี่
ก็ได้
โดย
แม่น
โอ
มีบ่
้
มี
มี
เนาะ
นี่เด้
มีนี่
นี่มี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 นี่นี่
นี่ อ่าตัวนี้
มีภาษาลาว
โดย
ตัวนี้ภาษาลาว
เออ
โดย
ลาวก็มีลาว
ภาษาลาวก็มี
โดย
นี่ไทยตัวนี้
โดย
นี่ลาวลาว
อ่า อันนี้ไทยพี่น้องนี่เนาะ
อันนี้ไทย
อืมไทย
โอเค
ลายงามๆลายแบบอันว่า
นี่ไทย
นี่ก็ไทย
ไอ้อย่างเนาะอันที่อันว่ารถแห่เขาเจ้าติดกันเรื่อยๆนะพี่น้องแบบอันเอ้าเอ้าผู้สาวรถแห่มันก็ต้องมีน้อยหนึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มียังเช็คเอวกันเด้
ไป
ถ้าว่าเรื่องรถแห่นี่มันมัน
ไปแล้วบาทดิ
จังซี่แหละลุงจังแบบว่าเฒ่าแต่
ขนาดบ่ได้มีเสียงเพลงเนี่ยนะ
อ่าเฒ่าแต่ว่าแบบยังนุ่มอยู่เพราะ
อ่า
เท่า
หนึ่งมา
เท่าใจใจ
แต่แก้ว
จิตใจเขามัน
เอว
แอวยังดี
ไว้
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยโดย
กักนั่น
อ่ะ
เอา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 
อันนี้อันนี้ก็ไทยนะมาเตียงนี่ไทยพี่น้องไงเป็นภาษาไทย
โดยน้ำมันเตียงไทยน้ำลุงกับไทยพี่น้องเนาะ
มาตู้นี่ก็ไทย
ภาษาไทยเด้อถ้าพี่น้องฟังไทยก็
อ่า โดย
เพื่อเพิ่น
อ่าสิเอา
พี่น้องชนลาย
ภาษาไทยให้
คอยว่าพี่น้องฟังไทยชนลายอยากได้เป็นภาษาลาวนะ
บ่
แม่นบ่
แม่นมันแบบง่ายๆว่าเพิ่นแบบว่าอยากแลกกันพัฒนธรรมนู่นนี่นั่นนะ
อืมได้ได้อ่ะก็คอมเมนต์มาบอกว่าเอาสีหยังและก็
โดย โดย
อ่าเอาภาษาหยังเนาะแล้วอยู่ประเทศใด
เอาเป็นภาษา โดยเนาะมีลาวกับไทย
โดย
โดย
งามงาม
พี่น้องเอ้ย
พร้อม
งามงาม
เอาพี่น้องเอ้ย
อยู่จังหวัดใดอยู่ไสเนาะ
อ่าโดยมา
แต่ว่าไส้เอลที่เฮ็ดมานี่ข่อยบอกไว้เลยว่าคันข่อยใส่นี่ระเบิดโลดพี่น้องเอ้ย
ข่อยใช่แล้วลุงเห็น
แตกไว้ก็เบียวเจ้า
ใช่
เอารอบ
อย่าว่าข่อยเห็นอยู่แม่นน่ะ
รอบหน้าเด้อ เอ็กซ์ แอล เด้อ
โดยโดยโดยสิสนับสนุนพี่น้องเนาะ
จัดให้จัดให้จัดให้
เอลเอ็ก
อ่
ผู้ดี
เอลได้อยู่
า
ปวดลองเลยได้ถึงน่ะ
ยาว
บ่ได้ชักช้าเสียเวลา
อ่าแต่บ่ย้อยใส่ก็เห็นบ่นี่ยัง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 อยากฟิตอยู่
บ่
แม่น ก็พอดี
มันมัน
มันคาเสือแล้วเด้
มันคาเสื้อแล้วเนาะ
เจ้าใส่เสื้อสองโ
แม่น
โดย
ตเบ้า
บอกมันเป็นชุดกีฬามันจะเข้ารูปเยอะได้สิ
อ่า
โดยเมื่อนี้แต่ลูกเสือที่ลุงใส่กับตัวใหญ่ก็ยัง
แต่ได้นี่ครับ
อ่า
เข้ารูปเลย
มันจะมันจะเข้ารูป
อ่าอ่า
โดย
เอาโอเค
งามพี่น้องงามเนาะ
ได้แล้วเนาะ
ปืนเด้อพี่น้องเด้อปืน
โดย
อ่าเจอกัน
ฝากติดตามผลงานเพลง
เพลงใหม่
บ่าวเตียงบ่าวเตียงทองชื่อเพลงว่า
ล่าสุดชื่อเพลงว่า บ่ฮักจักสิลมเพื่อหยังโดยอ่าหรือว่าภาษา
เพื่อหยัง เนาะ
โดย
ไทยก็ ถ้าไม่รักจะลมเพื่ออะไร
โมเมนล้มเวียงมันเราอยู่น่ะ
เอ้ยอารมณ์ คุยเพื่ออะไร
เออ
ถ้าไม่รักจะคุยเพื่ออะไร
นิ่งนิ่งนิ่ง
เอ
อ่า
น้องเมฆ
อ
น้องเมฆเป็นคนอกหัก
มัน
โดย
เนาะอ่าสับสนหน่อยนึง
สับสนหน่อยนึง
พี่น้องเอ้ยฟังถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ
บ่ดอกข่อยว่าบ่แม่นสับสนเจ้าเจตนา
ถ้าไม่รัก
เออ
จะคุยเพื่ออะไร
จะคุยเพื่ออะไร
โดย
ประมาณนั้น
แต่ว่าเพิ่นเว้าเมื่อกี้เพิ่นเจตนาอยากให้มันฮ่าๆหน่อยนึง
ถ้าถ้าว่าถ้าว่าแบบว่า
ไม่ยอมเลยข่อยบอกอยู่
ถ้าว่าแบบคำหยาบๆกะ
โดย
ถ้าบ่ฮักสิคุยหาสิแตกกี่ช้าง เสียเวลาพี่น้องเอ้ย
อ่าประมาณนั้น
โดย
อ่าเนาะ
เอา เนาะโดย
เอาโอเคปืนที่พี่น้องเอ้ยสิบสอง อ่าวันที่สิบสอง สิบสองโมงสิบสองนาทีเจอกันพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองคอมเมนต์มาเด้
หนึ่งสองเนาะ
รอส้มน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสี่ห้า
บ่ฮักแจ็คชิลมเพื่อหยัง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
มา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 
มาพี่น้องมา
เป็นคนแรก
พร้อมแจกพร้อมแจก
พร้อมแจกพี่น้องเอ้ย
มีจำกัดพี่น้องเลย
โดย
มีจำกัด
อ่าเอาเดี๋ยวพบกัน
โดย
ได้
บ๊ายบาย
เด้อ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 
เด้อนางเด้อตึมตึม